วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาน้องเป็นต่อมาเล่นที่สวนน้ำที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะต้องซื้อบัตรค่าเข้าก่อนโดย มีบริการค่าเข้าคนละ 10 บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครไม่เล่นน้ำก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มนะ ส่วนใครที่จะลงเล่นน้ำจะต้องจ่ายเพิ่มคนละ 50 บาท ทางร้านเขามีบริการให้เช่าชุดด้วยนะคะ และก็ไม่ให้นำอาหารเข้ามาเพราะว่าเขามีอาหารให้ลูกค้านะคะทุกคนลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้บริเวณที่เล่นน้ำนะคะ ก็จะมีบริเวณที่เหมาะสำหรับเด็กเล็กนะคะ เพราะว่าบริเวณเล่นน้ำจะไม่ลึกจนเกินไป อีกทั้งมีเครื่องเล่นที่เยอะแยะมากมาย น่าสนุกมากเลย เขามีสแลนด้านบนนะคะ กันแดดให้น้องๆด้วยนะ มีทั้งสไลเดอร์ยักษ์นะคะ แต่ว่าน้องเป็นต่อไม่ได้เล่นเพราะว่าเขากลัวนะคะก็จะใส่ชุดว่ายน้ำอันนี้ลอยตุ๊กปองตุ๊กปองแบบไม่ต้องกลัวจมเลย เดี๋ยวแม่จะแปะพิกัดให้นะคะ ชุดว่ายน้ำชุดนี้นะคะ เขาจะมีฟองข้างๆนะคะเขาเรียกว่าฟองน้ำเนาะข้างๆ ให้น้องลอยน้ำได้นะคะ แล้วก็แถมถุงลอยน้ำข้างปลอกแขนมาให้ด้วย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเวลาน้องเล่นน้ำเลย รับรองเลยค่ะว่าไม่จมอย่างแน่นอน เราสามารถเล่นน้ำได้จำนวนไม่จำกัดเวลานะคะ เล่นจนกว่าจะพอใจเลย บริเวณด้านข้างก็จะมีร้านอาหารขายเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับที่น้องๆที่เล่นน้ำเหนื่อยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาสั่งอาหารตรงนี้ไปให้น้องทานนะคะ เขาไม่ให้เอาอาหารเข้ามานะคะ เพราะว่าเขามีบริการขายอาหารให้เรานั่นเอง โดยไม่ต้องลุกมาสั่งนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องๆพนักงานนะคะเขาไปหาเราแล้วก็ไปจดออเดอร์แล้วก็นำออเดอร์ที่เราสั่งไปส่งให้กับเรานะคะ หลังจากที่น้องเป็นต่อเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเล่นบริเวณบ้านลมนะคะ เพราะว่าทางร้านสวนน้ำตรงนี้เขามีบ้านลมบริการให้กับเด็กๆด้วย บอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เล่นเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมาก สิ่งที่คุณแม่ต้องพกมาด้วยตลอดในช่วงนี้ก็คือพัดลมมินิพกพาใบนี้นะคะ อันนี้บรรจุแบตได้นานมากนะ เดี๋ยวคุณแม่จะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวที่ไหนอีกจะมารีวิวให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ